สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลต้องอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะครับ วันนี้นะครับเซลต้องได้นำรถตัว สองจุดสอง เป็นเกรด Highlander นะครับ สี่ ประตู Highlander เกรด L เกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้สีขาวก็เพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้หล่อขนาดนี้นะครับ ทางเราได้มีการตกแต่งนะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันจาก S Sporty นะครับ ฝากระโปรงหน้าของมอนซ่าตัวนี้นะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ตัวใหม่เลยล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ชุดแต่ง sporty นะครับ ก็จะมีตัวของกระจังหน้านะครับ โลโก้สีเขียว แต่โลโก้เนี่ยลูกค้าจะเอาเป็นสีเขียวหรือสีอะไรก็แจ้งเซลล์มานะครับ กระจังหน้า สองชิ้น แล้วก็มีชุดสเกิร์ตด้านล่างนะครับ เป็นชุดเต็มนะครับตัวนี้นะครับ มาด้านข้างนะครับ รุ่นนี้ก็จะใส่ตัวของโป่งล้อนะครับทำให้รถดูบึกบึนขึ้นนะครับ ยาง ยางตัวนี้นะครับ จะบอกเลยว่ายางตัวนี้เป็นยางดอก เอ ที นะครับต้องอธิบายก่อนยางนะครับ จะมี เอช ที เอ ที เอ็ม ที นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ ที สังเกตตรงนี้นะครับ เอ ที เอ ที คืออะไรครับ ร่องของดอกยางตรงนี้มันจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น เอ็ม ที เลยเนี่ย เป็น mud terrain จะใหญ่กว่านี้ ยางตัวนี้นะครับ ต้องแจ้งลูกค้านิดนึง ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะเปลี่ยนยางแบบนี้ ลูกค้าต้องรับได้เรื่องของเสียงยางนะครับ ที่มันเกิดขึ้นระหว่างการวิ่งถนนดำนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าจะเอาไปแบบว่าลุยลำธารหรือเที่ยวน้ำตก ยางตัวนี้จะตะกุยดีมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอ็ม ที สำหรับ สี่คูณสี่ เลย ใช้ตะกุยแบบติดลงติดลมได้เลยนะครับ แม็กตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ เป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับ ยาง เอ ที นะครับ แล้วก็จะมีชุดสเกิร์ตด้านข้างตัวนี้ ติดกับบันไดนะ บันไดที่มาจากโรงงาน แต่สเกิร์ตตัวนี้เราติดเพิ่มเข้าไป ตัวสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าจะเอาแบบแค่ไหนก็บอกบอกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแปะขนาดนี้ก็ได้ แต่อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถแต่งโชว์ ของทางอ่าเอสปอร์ตี้นะครับ มาให้เรารีวิวให้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วโป่งล้อด้านหลังนะครับ อ่า ด้านหลังเสริมด้วยตัวครอบ คาร์บอนนะ ตัวนี้ฝาเป็นฝาเดิมนะครับ อ่า ต้องบอกก่อนฝาตัวนี้เป็นฝาเดิม ฝาเดิม แต่ตัวครอบตัวนี้จะเป็นครอบเข้าไปเป็น Kevlar นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะบอกอย่างนี้ครับว่ารถตัวนี้จะเป็นสีขาว จดทะเบียนเป็นสีขาว แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีการเปลี่ยนตัวนี้ แล้วก็ฝากระโปรงหน้าหน้าเนี่ย ต้องจดสองสีเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็ต้องบอกลูกค้านิดนึง แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดอยากจะไม่จดสองสีได้ เราก็ไม่จดให้ แต่ลูกค้าโดนตำรวจจับเราไม่รับผิดชอบ อ่ะไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจดสองสีก็บอกเราได้ครับ เราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับ เป็นแปะเข้าไปเฉยๆไม่มีการเจาะน็อตใดๆทั้งสิ้น นะครับ ก็จะมีสเกิร์ตด้านข้าง นะครับ แล้วก็มีครีบฉลาม ครีบฉลามจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วรถรุ่นนี้มันจะมีเสาข้างหน้ามาอยู่แล้ว เห็นไหม เสาข้างหน้ามาแล้วตัวนี้เป็นตัวครอบชุด sporty นะครับ อ่า แล้วก็ตัวกระจก ตัวนี้จะเป็นครอบกระจกเหมือนกันนะครับ ครอบกระจกทำให้รถมันดูดุขึ้น จริงๆตรงนี้จะเป็นสีขาวนะ ตรงนี้ครอบไปเฉยๆนะครับ อ่ารถก็แต่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ภายในเป็นเกียร์ออโต้ ดูภายในนิดนึงดีกว่า อ่ะ มา ภายในรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับ จอเชื่อมต่อกับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวชาร์จแบบ Type C นะครับ อ่า สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ ผู้หญิงใช้งานได้ ผู้ชายใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วรถกระบะสมัยนี้นะครับ จะบอกเลยว่ามีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับ ภายในเท่ากันนะครับ ออกแบบมาสำหรับผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงวัยรุ่นเด็กนะครับ ที่ไม่สามารถขับเกียร์ธรรมดาได้ แต่อยากจะมีรถปิกอัพสี่ประตูไว้เป็นครอบครองนะครับ ก็สามารถเลือกตัวนี้เป็นตัวใช้งานได้นะครับ รถเรานะครับจะมีเกียร์ออโต้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย เป็นตอนเดียวนะครับ ตัวแคปเตี้ยนะครับสี่ประตูตัวเตี้ย แคปยกสูงสี่ประตูยกสูง มีให้เลือกให้ลูกค้าเลือกเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดอยากจะใช้งานนะครับ แต่ขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็น นี่เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้านะครับอ่ะบอกนิดนึงโปรโมชั่นคันนี้นะครับ ราคารถเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โปรโมชั่นจะบอกว่าถ้าเกิดลูกค้าไม่เอาชุดแต่งใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สามารถออกรถได้นะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าจะเอาชุดแต่งแบบนี้นะครับ มาคุยกันหลังไมค์นะครับ ว่าจะให้เราบวกเข้าไปกับตัวไฟแนนซ์หรือจะจ่ายเงินต่างหากเองนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดรถเดิมก็จะเป็นแบบสีขาวคันนี้อ่าเดี๋ยวแพนกล้องวางนี้นิดนึงนะครับเนี่ยครับตัวเนี้ยจริงๆรถรถรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้เลยเดิมๆเดิมๆก็จะเป็นสีขาวนะครับล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ แบบนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวไปคลิปหนึ่งนะ รุ่นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเดิมๆให้นะครับ ว่าเดิมๆกับตัวแต่งเนี่ยมันแตกต่างกันแบบไหนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราลงรุ่นนี้ให้เนาะโอเค วันนี้เซลต้องนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ สามารถทักมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ จริงๆเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ใช้เบอร์เดียวกันใช้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับ เร็วๆแบบนี้นะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้เซลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ